เธอคือหญิงสาวที่ไม่ได้เป็นแค่คนดัง แต่ยังเป็นนักกิจกรรมที่ถูกจับถึง 5 ครั้ง The People Story เจน ฟอนด้า ถูกจับเป็นครั้งที่ 5 เพราะประท้วงเรื่องการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ โดยวโรดม เตชะศรีสุธี เจน ฟอนด้าคือนักแสดงรุ่นใหญ่จากวงการฮอลลีวูดนะคะ ซึ่งเธอเนี่ยได้รางวัลออสการ์ถึง 2 ครั้ง ในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ครั้งแรกนะคะก็คือจากภาพยนตร์เรื่อง Klute ในปี 1971 และครั้งที่ 2 จากเรื่อง Coming Home ในปี 1978 แต่สำหรับเจน ฟอนด้านะคะ การมีหน้ามีตาในวงการบันเทิงกว่า 60 ปีคงจะไม่มีค่าเลย ถ้าเธอไม่ได้ใช้สปอตไลท์ตรงนี้ทำงานเพื่อสังคมค่ะโดยในปี 1970 นะคะ เจน ฟอนด้ามีบทบาทอย่างยิ่งในการต่อต้านสงครามเวียดนาม ซึ่งเธอเนี่ยถึงขั้นซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วก็ไปยังประเทศเวียดนาม เพื่อที่จะให้เห็นกับตานะคะว่าความโหดร้ายของสงครามเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็นำเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยกลับมาเล่าให้กับคนอเมริกันฟัง แต่หลังจากนั้นไม่นานนะคะ ก็เกิดดราม่าขึ้นเมื่อภาพที่เธอนั่งทับปืนเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปทำให้ชาวอเมริกันบางส่วนนะคะ วิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมของเธอว่ามันไม่เหมาะสม เพราะว่าเป็นการดูถูกเกียรติยศของเหล่าทหารที่เสียสละชีวิตในสงคราม แต่ตัวเจนเองนะคะ ก็ยืนยันว่าเธอเนี่ยต่อต้านแค่นโยบายของรัฐบาล แต่ไม่ได้ต่อต้านการเสียสละของทหารเหล่านั้น ซึ่งหลังจากนั้นนะคะ เจน ฟอนด้าก็ได้เข้าร่วมการประท้วงอีกหลายครั้ง รวมไปถึงได้เข้าคุกหลายครั้งเช่นเดียวกันกระทั่งล่าสุดในปี 2019 นะคะ เจน แล้วก็นักกิจกรรมคนอื่นๆ รวมไปถึงองค์กร Greenpeace ของอเมริกา ก็ได้ทำแคมเปญขึ้นมาค่ะ ชื่อว่าแคมเปญ Fire Drill Fridays เป็นการไปประท้วงให้ตำรวจเนี่ยจับกุมทุกวันศุกร์เพื่อที่จะต่อต้านการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล รวมไปถึงเรียกร้องการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอย่างจริงจังไม่นานหลังจากไปประท้วงนะคะ เจน ฟอนด้าก็ถูกจับกุมเป็นครั้งที่ 5 ในชีวิต แต่เธอก็ไม่ท้อถอยค่ะ พร้อมบอกอีกว่าจะเป็นคนดังไปทำไม ถ้าใช้ประโยชน์จากมันเพื่อเรื่องสำคัญไม่ได้ นั่นแหละค่ะ คือเรื่องราวของหญิงแกร่งที่ไม่ได้เก่งเฉพาะการแสดง แต่เธอยังมีจิตสาธารณะที่จะขับเคลื่อนสังคมให้ดีขึ้นอีกด้วย ฝากติดตามเรื่องราวของผู้คนและเหตุการณ์ที่น่าสนใจ ได้ในทุกช่องทางของ The People นะคะ สวัสดีค่ะ